เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับไปขับเที่ยวครับโชว์ได้สบาย คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Dimension ปี สองพันหนึ่ง นะครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยราคาถูกนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกกว่าแน่เต็นท์แน่นอนครับขับเที่ยวขับโชว์สบายครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท แปลงหน้าเป็นโฉมตาเหยี่ยวปี ศูนย์ห้า นะครับ ตัวรถเป็นปี ศูนย์หนึ่งไปขับกันรอๆได้ภายในสะอาดสมบูรณ์เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส มีดิฟฟี่ด้วยเกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างแน่นห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับห้องเครื่องดีครับห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆตะเข็บซ้ายขวาบางๆไม่มีรอยชนหนัก ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มเอกสารครบภาษีหกเจ็ดครับภาษีขาดก็ต่อได้ปกติต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ